สวัสดีครับ ผมจะพามาดูเหรียญคริปโตที่ผมเพิ่งลงทุนไปนะครับ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ณ เวลานี้ตลาดลบแต่มันขึ้น เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ชัดเจนครับผมตัวนี้เลยชิบะนะครับผมเรียบร้อยครับบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาดูแท่งเทียนครับ เรียบร้อยครับผม โอ้โหนะครับ ไปอีกครับผม ไปอีกนะครับ ไปอีกครับผม ตอนนี้ ศูนย์ ศูนย์จุดสี่แปด นครับผมเรียบร้อยครับไปอีกครับผม เรียบร้อยครับผม สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าครับ สามสิบห้า นะครับผม เบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอดมากครับผม จงกล้าในยามที่คนอื่นกลัวนะครับผม จงกลัวในยามที่คนอื่นกล้านะครับผม ต้นทุนแต่แถวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม ชัดเจนครับผม ชัดเจนมาก ชัดเจนครับผม <laughs> โอ้โห แท่งนี้นะครับ ตบท้ายด้วยแท่งนี้ โอ้โหนะครับ ครับ ตอนที่มันเข้าตลาดวันแรกนะครับผม แต่ละคนแย่งราคากันต้องการอย่างโน้นอย่างนี้จะมาฆ่า dogecoin อย่างโน้นอย่างนี้นะครับผม แต่เวลามันลงมาติดนิ่งแบบนี้ไม่กล้าเข้านะครับผม ตอนนั้นไล่ราคาแย่งกันจะเป็นจะตาย แต่เวลาแบบนี้ไม่กล้าเข้านะครับผมนะครับ ดังนั้นแล้วก็ต้องสมควรนะครับที่จะไม่ได้ของนะครับผม โอเค คนติดดอยเดี๋ยวจะขึ้นไปรับนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมสำหรับ shiba inu นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กราฟ หนึ่งวัน กราฟ สี่ชั่วโมง กราฟ หนึ่งชั่วโมงนะครับ สุดยอดมากครับผม ลากไปเลยครับ <laughs> ชัดเจนมากครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ดีใจด้วยนะครับ และก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับผม โอ้โหนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอ้โหนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ